ดู นี่นะครับ โอ้ ยอดสวยๆทั้งนั้นครับ นี่นะครับ พวกนี้ใช่หมดเลยนะครับ สุดยอดเลยครับ โอ้ไม่คิดว่าในป่าจะมีผักแบบนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชม มันกินได้นะครับ ดู เขาจะกินก้านมันครับ ต้นมันนั่นเองนะครับ
All that's left is a window to my soul. Come and get it.
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่องชัยชนะนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปหาเก็บผักหรือ ไปหาผลไม้อะไร ในป่าแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ผมอยู่ในป่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าวันนี้ผมจะเก็บอะไรได้บ้างนะครับ เรามาดูนะครับ แถวนี้จะมีผลไม้เยอะนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราไปดู ว่าจะมีผักอะไรนะครับ ถ้าภาพไม่ชัดยังไงก็ต้องขออภัย คุณผู้ชมด้วยนะครับ ว่าตอนนี้ผม ใช้มือจับเอานะครับ ไม่ได้เอา ขาตั้งหรือไม้เซลฟี่มาด้วยนะครับ ก็ต้องจับไปแบบนี้นะครับ ทางค่อนข้างจะไปลำบากนิดนึงครับ ดูซิว่าจะมี ผลไม้อะไร ให้เรากินไหมนะครับ มีต้นมะไฟครับคุณผู้ชมดู นี่นะครับ ผลไม้ ลูกมันไม่ค่อยมีแล้วกระรอกมากินหมดแล้วนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ดูตรงนั้นครับ มะไฟ กำลัง เริ่มจะหมดไปครับ เนี่ย ดูรอยกระรอกมากินนะครับ เต็มเลยนะครับ ดู อ๋อปวกครับผมนึกว่าเสียงอะไรครับ ดูนะครับ มีปวกนะครับ โอเคเราไปกันเลยนะครับ มีอะไรบ้างนะ ภาพอาจจะตะกุกตะกักนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ดูตรงนี้ก็เคยมีผึ้งนะครับ แต่ก็มีคนมาเอาไปแล้วนะครับ ดูนะครับ เสียดายนะครับ แต่ก็นานแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะไปในนี่ห้วยนี้นะครับ นี่นะครับ ป่าตองผมว่าน่าจะมีผักนะครับ โอเค ไปเจอกันข้างล่างเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็มาถึงข้างล่างแล้วนะครับ อ๋อ ตรงนี้มีต้นขนุนด้วยนะครับ แต่มันยังไม่สุก ดูเหมือนว่ามันยังไม่สุกนะครับ นี่นะครับ ป่าชานะครับ ไม่ใช่ป่าช้านะครับ นี่นะครับ ยอดชานะครับ ยอดอ่อนชานะครับ อือหือ ขม ขมจัดนะครับ ขมมากครับ แต่คนที่ชอบกินจริงๆ ชอบจะมาเอาไปต้มแล้วตากแดดแล้วมาต้มเป็นน้ำชานะครับ แต่ตอนนี้ผมอยู่ในสวนชานะครับ ชาแถวนี้ไม่มีใครเก็บนะ กำลังป่งใหม่ โอ้ มีเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู เผื่อจะมีปลีกล้วยหรือว่าผักกูดอะไรแบบนี้นะครับ มาดูนะครับ โอ้ ทางค่อนข้างจะไปลำบากนิดนึงครับ เดี๋ยวผมจะสลับเป็นกล้องหลังนะครับ เราดู แถวนี้น่าจะมีผักกูดนะครับผม น่าจะมี นี่ก็ผักกูดใบแก่มั้งครับ โอ้ มีครับ ดูคุณผู้ชม ว้าว ยังกินได้นะครับ เนี่ย ยอดอ่อนๆ แบบนี้นะครับ ถ้าได้สัก 2-3 กำมือก็กินได้แล้วนะครับ นี่เก็บได้เลยนะครับ โอ้ ผักกูดนี่สวยนะครับ ออกตามธรรมชาตินะครับ ปลอดสารแน่นอนครับ ดู โอ้ ยอดอ่อนเลยนะครับ ดู ดู ยอดอ่อนนะครับ นี่นะครับ ดูครับ ยอดสวยๆ ทั้งนั้นครับ เนี่ย ใบตองนี่คุณผู้ชมรู้จักไหมครับ นี่ชอบเอาไปห่อขนมตอนเดือนสามเป็งนะครับ ห่อข้าวคุ ภาษาไทยใหญ่เรียกข้าวคุนะครับ เนี่ย สวยแบบนี้ ตองแบบนี้ หนาด้วยแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปหาผักกันต่อเลยนะครับ แถวนี้ผมว่าน่าจะมีปีนะครับ ปีกล้วยนะ แต่ผมดูแล้วไม่เจอนะครับ น่าจะยังไม่ ต้นยังไม่ใหญ่พอนะครับ ที่จะมีปีนะครับ ถ้ามีปีเราไปแกงกับผักกูดนี่ก็อร่อยมากนะครับ ผักตามธรรมชาตินะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ นี่ไง ผักกูด แต่นี่มันกินไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย ยอดอ่อนมันจะไม่เหมือนเขานะครับ เนี่ยครับ มันจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับ เนี่ย ใบมันจะไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้ไม่กินนะครับ นี่ ถ้ากินต้องกินแบบนี้นะครับ แบบนี้กินได้นะครับ เสียดายมันมีน้อยนะครับ ปีกล้วยมีไหม น่าจะต้นยังไม่ใหญ่พอนะครับ เนี่ย มีไม้ไผ่ยักษ์ด้วยนะครับ ไม้ไผ่นี่ถ้ามันมีหน่อนี่สุดยอดเลยนะครับ ดูนะครับ ภาษาไทยใหญ่จะเรียกว่าไม้ฮกนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับ คุณผู้ชม มันกินได้นะครับ ดู เขาจะกินก้านมันครับ ต้นมันนั่นเองนะครับ เปรี้ยวนะครับ ถ้าใครเปรี้ยวปาก จางปากอะไรแบบนี้ สุดยอดมากครับ ไปกินกับพริกน้ำปลานะครับ จะสุดยอดมากนะครับ เหมือนกับมะม่วงนะครับ เปรี้ยวจัดนะครับ กินได้นะครับ ภาษาไทยใหญ่จะเรียกว่าส้มกุ้งนะครับ หรือส้มปลองนะครับ สุดยอดมากครับ ดู แถวนี้มีเยอะเลยครับ นี่ นี่ใช่หมดเลยนะครับ นี่นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอากลับนะ แค่ต้นเดียวพอนะ ไม่เอาเยอะนะ เดี๋ยวกินไม่หมดครับ แถวนี้ก็มีผักกูดด้วยนะครับ ดูนะฮะ กูดมันกินได้นะ เดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆ นะ ว่าจะมีผักอะไรให้เราเก็บบ้างครับ ทางค่อนข้างจะไปลำบากนิดนึงฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็มาเจอผักนี้อีกแล้วนะครับ ดูนะครับ โอ้โห สวยๆ นะครับ มาดูนะครับ ผักนี้มันจะออกเต็มหมดเลยนะครับ นี่นะครับ แถวนี้นะครับ ใช่นะครับ โอ้ สุดยอดนะครับ ไปกับน้ำพริกอ่องนะครับ เดี๋ยวขอเก็บผักนะครับ มาดูกันนะครับ นี่นะครับ พวกนี้ใช่หมดเลยนะครับ สุดยอดเลยครับ โอ้ ไม่คิดว่าในป่าจะมีผักแบบนี้ด้วยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวเราเก็บไปเยอะๆ นะครับ เนี่ยครับ ยอดอ่อนจะเยอะมากนะครับ นี่ครับ เก็บแป๊บเดียวได้เยอะแล้วนะ โอ้ ไป เป็นผักกับน้ำพริกนะครับ โอ้ นานๆ จะได้กินนะครับ หอมมากนะครับ ผมก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันนะครับ แถวบ้านคุณผู้ชมเรียกผักอะไรครับ ผมเคยกินแต่ผมไม่รู้จักชื่อนะครับ จำไม่ได้นะ นี่ เยอะเลยนะครับ นี่เก็บไปตรงนี้นะ สุดยอดเลย ยอดอ่อนทั้งนั้นครับ เสียดายหญ้าพันหมดนะ ดูนะ ยอดงามๆ พอดีนะครับ วันนี้แกงผักกูดใส่ปีกล้วยนะครับ เมื่อกี้ผมได้ปีกล้วยไปหนึ่งอันครับ ไม่ได้ถ่ายให้คุณผู้ชมดูนะครับ แกงผักกูดใส่ปีกล้วยแล้วก็ใส่ผักนี้นิดหนึ่ง แล้วก็ทำน้ำพริกกับนะครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับ หากินแบบง่ายๆ นะครับ นี่นะครับ สวยมากนะ เยอะมากเลย คุณผู้ชมเคยกินไหมนะครับ คุณผู้ชมเคยกินไหมครับ ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ว่าเป็นผักอะไรนะครับ เป็นของโปรดของผมนะครับ โอ้โห ฝนใกล้จะตกแล้วด้วย ต้องรีบแล้วแหละ นี่นะครับ โอ้โห ได้เยอะเลยนะครับ ดู มีผักอะไรไหมครับ มันก็มีผักกูดอยู่นะครับ ก็มีอยู่บ้างนะครับ แต่มันมีไม่ค่อยเยอะนะครับ ดูนะครับ กูดนะครับ เริ่มจะแก่แล้วนะครับ จริงต้องยอดอ่อนนะครับ นี่นะครับ พอกินอยู่นะครับ นานๆ มาทีในป่านะครับ นี่นะครับ ยอดผักกูดนะครับ ดู สวยๆ นะครับ นี่นะครับ ผลงานของเรานะครับ มันก็พอได้กินอยู่นะครับ กับน้ำพริกหรือว่าไปแกงกับผักอย่างอื่นด้วยนะครับ มันก็พอได้กินอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับสวัสดีครับ